สอนวิธีทำกำไลดอกไม้จากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลวดกำมะหยี่ทั้งหมดนะคะ 5 สี 5 เส้นด้วยกันนะคะ เอามาเรียงกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะบิดนะคะลวดกำมะหยี่ทั้ง 5 เส้นแบบนี้นะคะ บิดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทิ้งไว้นะคะ บิดไว้แล้วก็เหลือเอาไว้ประมาณสัก 10 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะจับอีกฝั่งหนึ่งมานะคะ แล้วก็บิดมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็บิดนะคะให้เป็นกลมๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะจัดลวดกำมะหยี่นะคะ ในส่วนที่เหลือออกมานะคะ คลี่ออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะม้วนนะคะ ลวดกำมะหยี่ของเราให้เป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ จนสุดเลยนะคะแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดทั้ง 5 เส้นเลยนะคะ เมื่อครบทั้ง 5 เส้นก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นดอกไม้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะจัดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะตกแต่งนะคะ ติดกาวตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเอาลูกปัดนะคะ มาวางแบบนี้เป็นเกสรนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะกำไลดอกไม้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลย